สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย โรงเรียนของหนู ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาท่องคำคล้องจอง โรงเรียนของฉันก่อนนะคะ ท่องคำคล้องจอง ตามคุณครูนะคะ ฉันไปโรงเรียน มีเพื่อนมากมาย ทั้งหญิงและชาย เป็นเพื่อนรักกัน ห้องเรียนน่าอยู่ คุณครูใจดี ทุกคนสามัคคี ต่างมีสุขเอ่ย หลังจากที่เด็กๆท่องคำคล้องจองกันแล้วนะคะ เด็กรู้จักชื่อโรงเรียนของเราไหมคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ โรงเรียนของเราชื่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาล เมืองบ้านสวนสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาล เมืองบ้านสวนสอง และตาสัญลักษณ์ของศูนย์
เป็นรูปวงกลม มีรูปนกยูงอยู่ตรงกลางวงกลม
เด็กๆจำชื่อศูนย์ของตัวเอง ได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปดูรอบๆบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรี
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศภายในโรงเรียนของเรา เด็กๆคิดถึงคุณครู
ยน
คิดถึงโรงเรียนไหมคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ